สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับผมก็ เจอกันเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องสีชมพูนะครับช่องที่เป็นนำเสนอแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลโดยที่แอดมินจะวิเคราะห์มาให้ก่อนนะครับว่าโพยไหนที่มันน่าสนใจก็จะคัดมาให้เฉพาะโพยที่แอดมินชอบนะครับโดยที่แบบออกเยอะๆออกบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะออกในนี้แหละในโพยที่ลงให้นี่แหละนะครับผมหนึ่งโพยนะครับแน่นอนนะครับว่า มาแรงมากๆเลยก็คือเข้าอยู่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นโพยที่อยู่มานานคงกระพันมานานนะครับผม เล่านิดนึงครับของ แอดแมงปอเนี่ยแอดแมงปอเนี่ยก็จะมี เฟซนะมีเฟซมีเพจนะครับก็คือเกี่ยวกับพวก ก็คือลงเกี่ยวกับพวก นั่นแหละรายวันอะหวยรายวันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอันก็คือแบบพวกฮานอยอะไรเงี้ย ฮานอยเวียดนามอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับถึงแบบมีการเข้ากลุ่มด้วยนะครับแล้วก็มีแบบบูชาพระเครื่องรางต่างๆนะครับผมอันนี้คือ เอาเราให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็ คือตัวในกลุ่มเนี่ย คือตัวที่ลงในเฟซเนี่ยจะลงก่อนหวยออกสักวันสองวันเนาะประมาณนั้นครับโดยที่อันที่ออกมาก่อนเนี่ยน่าจะมาจากในกลุ่มนะมีคิดว่าน่าจะของจริงแล้วคือแบบอันนี้น่าจะของจริงน่าจะมาออกมาจากในกลุ่มแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับผมแต่ว่ามีคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นคนในกลุ่มเราออกมานะครับนั้นเพราะว่าดูแล้วเช็คแล้วน่าจะของจริงนะน่าจะเป็นของจริงนะครับผมอ่ะ เรามาดูกันนะครับงวดก่อนก็คือให้307เลยก็คือให้2ตัวบ่อยให้ถูก2ตัวบ่อยก็คือแบบตัวเนี้ยก็คือว่าเข้าเนาะเข้าบนเลยเข้าบนแล้วก็เข้าโต๊ดเลย ก็คือประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นมีคนรอค่อนข้างเยอะเหมือนกันรอค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลขก็ชุดประมาณ6ตัวนี่แหละ3เนี่ย6ตัวนี่แหละมี518นะครับ418นะครับ318 517 417 317นะถ้าใครที่ชอบเลข3ตัวตรงโต๊ดซื้อน่าสนใจนะเพราะว่าเข้าบ่อยค่อนข้างต่อเนื่องเลขแค่6ตัวเองนะครับถ้าเต็งโต๊ดมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าถูกมันก็ได้เยอะนะเดี๋ยวพอสมควรนะถ้าตรงๆเนี่ยก็ได้เยอะเลยนะครับผม ประมาณนี้ถ้าเลขตัวไหนที่มินชอบนะมินชอบตัวที่มี7แล้วก็มี8 <laughs> ซึ่งก็คือมีทั้งหมดเลย7กับ8มาตัวหนึ่งอะไรเงี้ย แต่นี้ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะมินเอาลองมาก็เป็น4แล้วกันมินชอบ4หนูนะ417 418เนี่ยมินมาคิดว่ามินชอบนะ417 418เนี่ยน่าจะได้แบบตามอยู่นะน่าตามอยู่ ดูมารู้เลข2ตัวต่อนะครับ18 17 16 15 14โอ้โหเรียงเลยนะครับ74 73 72แล้วก็84นะครับถ้าดูภาพรวม ไม่มีเลขอัน <laughs> ถ้าดูอะไรเงี้ยไม่มีเลขอันนะครับอาจจะไม่ค่อยตรงกับโพเจ้าดังเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า อาจารย์ให้แม่นนะอาจารย์ให้แม่นนะอาจารย์หวยแมงปออาจารย์ให้แม่นนะให้แม่นมากๆเลยนะครับ ก็ ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับผมคิดว่าอาจจะได้ละ3ตัวได้นะ3ตัวน่าจะได้นะถ้าเกิดออกมานะครับผม วอลเลนก็จะวนไปวนมาออกไปวนมาวนมาวนไปประมาณอย่างนี้เลยนะครับ เท่าที่มินดูไม่ค่อยมีเจ้าไหนอ่ะท่านมินก็คิดว่าเทียบเจ้าไหนดี <laughs> ไม่ค่อยเห็นเจ้าไหนให้ตรงกับอันนี้เลยเดี๋ยวนะ อันนี้ตรงไหมนะเดี๋ยวนะ เน้นล่าง18 19 5 18อ๋อ1นี่มี18อยู่นะนี่18ถือว่ามี18อยู่ของเด่น ล่างเนี่ย และเด่นล่างของจากและเด่นล่างเนี่ยก็คือว่ามี18อยู่นะ ตัวหนึ่ง18ตัวหนึ่งจะล่างก็ได้นะโอเค อันอื่นไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะ ก็จะมีของณวันตัวเนี้ยณวันตัวเนี้ยตัวหนึ่งเนี่ยนี่18 17 16 15เนี่ยเนี่ยนั่นถือว่าชนนะถือว่าชนแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ชนนะถือว่าชนด้านนี้แล้วกันนี่ ถ้าตัว3ตัวชนไหม618มีไหมไม่มี617มีไหมไม่มีไม่มีเลข617 529นะอ่ะถือว่าไม่ชนอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ถือว่าประมาณนี้แล้วกันก็ตัวใครที่ชอบตามของแม่ปอน่าจะของจริงนะตัวนี้นะครับก็เลือกกันได้เลยเพราะลายมือเหมือนดูแล้วลายมือเหมือนมากๆคือเหมือนมากๆถ้าปลอมก็ปลอมเหมือนมาก <laughs> แต่คิดว่าน่าจะเป็นของจริงแล้วแหละเพราะมันน่าจะออกมาจากในกลุ่มนะในกลุ่มนะครับผมแล้วก็มาแชร์กันนะครับผมเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม